ตำนานหลอนเรื่องผีพายวังสวนดุสิต ก่อนรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ มีเรื่องเล่าต่อๆกันมานานแล้วจากผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งเคยเป็นนางข้าหลวงเป็นเด็กที่เติบโตในพระราชวังสวนดุสิตเล่าเรื่องผีพายในวังสวนดุสิตไว้ดังนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นภายในรั้ววังสมัยรัชกาลที่ห้าครั้งที่พระองค์ท่านย้ายมาประทับที่พระราชวังสวนดุสิตในรัชสมัยของพระองค์ท่าน พระราชวังสวนดุสิตปลูกสร้างเสร็จใหม่ๆว่ากันว่าสวยงามราวกับเมืองสวรรค์ ภายในรอบบริเวณราชวังอบอวลไปด้วยหมู่ไม้ดอกไม้ผลร่มรื่นทั่วบริเวณพระราชวัง เมื่อถึงฤดูผลไม้ออกดอกออกผลลูกดกมากมายทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ห้อยระยะเต็มต้นมีทั้งฝรั่งทับทิมมะม่วงกระท้อน เมื่อมีมากมายเช่นนี้ก็ย่อมเป็นที่ต้องการของชาววังมือดีทั้งหลาย ทั้งๆที่เป็นของที่อยู่ในเขตพระราชฐาน ผลไม้หลายๆต้นยังถูกขโมยสอยเอาไปรับประทานเป็นจำนวนไม่น้อยจนเป็นที่ผิดสังเกตผลไม้หลายๆลูกยังพบร่องรอยของฟันแทะไว้เป็นหลักฐานอีกด้วย ครั้งหนึ่งเรื่องขโมยผลไม้ในวังกลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดพระองค์ต้องเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เองและตรัสว่าไม่น่าจะใช่รอยฟันของกระรอกกระแตน่าจะเป็นรอยฟันของคนมากัดแทะเสียมากกว่า เห็นจะต้องหาตัวหัวขโมยมาลงโทษให้ได้จึงมีการตั้งรางวัลในการนำจับหัวขโมยเป็นเงินถึงสองตำลึงในสมัยนั้น พอตกกลางคืนบรรดาข้าหลวงกำนันและมหาดเล็กก็ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเพราะต้องคอยมาดักซุ่มจับขโมยเพื่อหวังเงินรางวัลและการมาซุ่มจับก็จะมาอยู่กันเป็นกลุ่มๆหลายคืนผ่านไปก็ยังไม่มีใครพบเห็นร่องรอยของเจ้าหัวขโมยแต่ก็ไม่มีใครท้อยังคงตั้งหน้าตั้งตาอดหลับอดนอนรอจับเจ้าหัวขโมยต่อไปเพราะต่างก็อยากรู้ว่าใครกันคือเจ้าหัวขโมยใจกล้าผู้นั้น แต่ในยามดึกๆเช่นนั้นทั่วทั้งวังก็เงียบสงัดวังเวงเย็นยะเยือกชวนให้ขนลุกทำให้พวกที่มาดักจับขโมยรู้สึกหวาดหวาดอยู่เหมือนกันเพราะที่วังแห่งนี้ร่ำลือกันมานานแล้วว่ามักจะมีผีเด็กไว้ผมจุกออกมาวิ่งเล่นตอนดึกๆอยู่บ่อยๆใครดวงดีก็จะได้เห็น การดักจับขโมยยังคงดำเนินอยู่ทุกคืนบางคืนก็เจอเรื่องให้ขำ เมื่อต่างฝ่ายต่างมีหลายกลุ่มหลายตำหนักลงมาซุ่มจับขโมยแล้วมีการสงสัยจับกันเองระหว่างพวกที่มาซุ่มจับจนเกิดอลเวงไปทั้งวังเพราะที่แท้แล้วไม่ใช่กลายเป็นพวกเดียวกันเอง และขนาดช่วยกันดักจับอยู่ทุกคืนอย่างน่าประหลาดที่ผลไม้ก็ยังหายอยู่เช่นเดิมแถมบางลูกห่อกระดาษไว้อย่างดีก็ยังถูกเด็ดไปจนได้ กระทั่งคืนหนึ่งเล่ากันว่าเป็นคืนเดือนมืดทั่วทั้งพระราชวังเงียบสงัดแต่พวกชาววังก็ยังคอยดักจับเจ้าหัวขโมยอยู่เช่นเดิมชาววังกลุ่มหนึ่งมาแอบซุ่มอยู่ใกล้ต้นฝรั่งซึ่งกำลังออกผลเต็มต้นใกล้จะสุกเก็บกินได้แล้ว และต้นนี้เองเป็นต้นเดียวกับที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเคยทอดพระเนตรพบรอยแทะทิ้งไว้ คืนนั้นพอดึกสงัดก็ปรากฏมีเสียงประหลาดพอมีเงาดำๆวิ่งผ่านไปทางต้นฝรั่งทำให้ชาววังผู้กำลังซุ่มดูอยู่เพื่อจะจับเจ้าหัวขโมยต้องตกใจหัวใจเต้นแรงแทบออกมานอกอกเพราะได้ยินเสียงผิดปกติดังมาจากข้างสระน้ำข้างต้นฝรั่ง ทันใดก็เห็นร่างดำๆขนาดเด็กหนุ่มวัยรุ่นปีนขึ้นไปบนต้นฝรั่งนั่งกัดฝรั่งเคี้ยวกินอย่างกระหายพวกข้าหลวงนางกำนันที่คอยเฝ้าดักจับหัวขโมยต่างก็วิ่งกรูเข้าไปล้อมรอบโคนต้นฝรั่งไว้หวังจะดูหน้าหัวขโมยให้ชัดๆสักทีจึงต่างพากันร้องเรียกขู่ให้หัวขโมยลงจากต้นฝรั่ง ร่างดำปราดเปรียวก็ยังคงเฉยเหมือนไม่ได้ยินเสียงตะโกนเรียกร้องเรียกอยู่พักใหญ่ๆเจ้าร่างดำมันก็ยังไม่ลงมาจนในที่สุดเงาดำบนต้นไม้ก็กระโดดตุ๊บลงมาข้าหลวงชายพากันตะครุบจับแต่ก็จับไม่ได้เพราะตัวลื่นเป็นเมือกแถมยังว่องไวปราดเปรียวผิดมนุษย์ธรรมดา เจ้าตัวดำเป็นเมือกวิ่งหนีไปทางสระน้ำทันใดก่อนที่ใครจะคาดคิดเจ้าหัวขโมยก็กระโดดพรวดเดียวลงไปในสระแล้วจมหายไป แม้จะรอให้หัวขโมยโผล่ขึ้นมาจะได้จับตัวไปรับเงินรางวัลสองตำลึงก็ไม่ปรากฏร่างดำๆโผล่ขึ้นมาอีกเลย ทันใดนั้นทุกคนที่ยืนมุงดูอยู่เงียบๆอยู่ขอบสระต่างได้สติเมื่อมีข้าหลวงคนหนึ่งอุทานออกมาด้วยเสียงแหบแห้งสั่นเครือว่างั้นก็ผีนะสิแต่เสียงที่ทุกคนได้ยินเหมือนเสียงที่ดังก้องว่าผีผี เมื่อได้สติว่าถูกผีหลอกแน่แล้วต่างถอยกรูห่างจากขอบสระร้องลั่นขวัญผวาวิ่งกระเจิงต่างชิงกันกลับที่พักด้วยความโกลาหลอลหม่าน งานนี้ทุกคนเลยชวดเงินรางวัลเพราะไม่มีใครสามารถจับขโมยที่ไวดุจปลอดต้นนั้นได้ นอกจากจะจับไม่ได้แล้วแม้แต่หน้าตาก็ยังไม่มีใครได้เห็น มีสิ่งเดียวที่ทุกคนสัมผัสได้คือกลิ่นตัวที่เหม็นหืนกลิ่นสาบสางรุนแรงคล้ายกลิ่นคนตายที่ตายมาอย่างช้านาน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตำนานหลอนเรื่องผีพายวังสวนดุสิตหากดูแล้วชอบใจก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ